พี่ครับคลิปหน้า ของรถไถคูโบต้าป่านนี้น้ำ ได้ไหมครับ ป่านนี้น้ำ ยังไงวะ ได้ครับสูบน้ำก่อน โอเคนะท่านผู้ชมโอ้โห กว่าจะอ่านได้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะคูโบต้าไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ อ่าคูโบต้าคูโบต้ามาเดี๋ยวมาดูกันว่าคูโบต้าจะปั่นน้ำได้ไหมนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเอา นิวฮอลแลนด์นะครับท่านผู้ชมผมเอานิวฮอลแลนด์ไป ไปปั่นละอ่ามันก็ คันคันไหนวะที่เสียงลั่นๆไม่ผมก็ลืมดิ คันไหนวะน่าจะคันนี้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวเอา เอาล้อแบบ เออ เล็กๆแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละ เล็กๆเล็กๆเล็กๆกระทัดรัด เอาเอาไปสักสองคันไปเลย นะลุยสองไปเลย แล้วก็ที่ปั่นน้ำนะครับผม ที่ปั่นไอ้ที่ปั่นไม่ได้อยู่นี่ที่ปั่นอยู่นี่ที่ปั่นอันนี้ อีกสองนะครับ ปั๊บแล้วก็ผ่านหน้านะครับผมผ่านหน้ามันอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาแป๊บผ่านหน้าเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะอ่า สองนะครับผมเดี๋ยวผ่านหน้าลงไปด้วยโอ้โห เดี๋ยวก็ตลาดนัด เออเดี๋ยวเอาตู้แอร์มาเลย เออตู้แอร์มาเลยจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าจะได้แบบ ลั่นๆหน่อยแล้วกันนะครับผม เออ เออ ชิบหายแล้วผมจะได้ออกไปไหนไหมเนี่ยอุ้ยท่านผู้ชมแล้วผมจะได้ทำอะไรไหมเนี่ยเอา เวแล้วไง ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าเราเราต้องมีที่ถ่วงว่ะไม่ใช่ละเดี๋ยวไหนดูดิถ้าเอาผ่านหน้าเกาะมันจะถ่วงไงปะลองดูลองดู มันเบาเลยครับมันเบาขนาดนั้นเหรอเนี่ย อ่ะ ลองลองลองดูนะ ผ่านหน้ามันจะถ่วงได้ไหมผมว่า <laughs> ถ่วงไม่ได้ซูมกันซูมกันซูมกันถ่วงไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยซูมซูมซูม เยอะโอ้โหมันเลี้ยวไม่ได้เลยอ่ะ แบบนี้ก็แบบนี้ก็ เดี๋ยวเราผมว่าต้องซื้อลูกตุ้มหน่อย ลูกตุ้มมาไหนที่มันจะใส่กับคูโบต้าอะไรวะอันนี้ใช่ปะ เอาเอาไม่ต้องหนักมากเอาพอพอดงพอดีอ่ะ เอาเดี๋ยวลองซื้อลูกตุ้มตัวนี้ไปดูนะแล้วกันนะทุกผู้ชม อ่าสีส้มๆหน่อยจะได้เข้ากับรถ ไหนลูกตุ้มอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกตุ้ม คิดว่าผ่าน คิดว่าผ่านผ่านไม่น่าจะได้ใช้นะผ่านหน้าไม่น่าจะได้ใช้หรอก เพราะว่ามัน มัน มันถ่วงอะไรไม่ได้อะท่านผู้ชม เนาะ เดี๋ยวเรา ลองเอาลูกตุ้มนี้ดู น่าจะถ่วงได้ไม่มากก็น้อยเนาะ โอ้โหตูดยกเลยอ่ะ ดูดิท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตนะสังเกตตูดนะ ดูอ่ะตูดยกเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองลองดูนะลองดูนะ อ่ะลองลองลอง เอออย่างงี้ดิอืม อย่างงี้ค่อยแบบ ค่อยแบบมีลงมีแรงขึ้นหน่อยเออก็ยังก็ยังดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้แบบลอยเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเอาอันแรกดูดิอันแรกมันจะไหวหรือเปล่าวะอันแรกจะต่อได้ปะเนี่ย อ่ะ ลองลองลองดูอันนี้นะ อันอันนี้กับอันเมื่อกี้มันหนักเท่ากันปะ อ๋ออ๋อหนักไม่เท่ากันอันนี้หกร้อยอันนั้นเจ็ดร้อยนะครับ เออนี่นะ เฮ้ยนี่มันอันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้มันลากพื้นว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันอันนี้อันนี้มันลากพื้นอันนี้มันลากพื้น ขายดิอยู่ไหนอะ น่าอยู่ท้ายๆเนาะ อ่านี่นี่นี่อันอันอันเมื่อกี้มันลากพื้นอะอ๋อ เพราะฉะนั้นเราเราต้องใช้เป็นอันที่สองนะครับนะ เอาเป็นสีอะไรเลยสีแดงแล้วกันเนาะ เจ็ดแค่เจ็ดแค่เอาเรื่องจัดอ่ะเดี๋ยวเอานี้นะดูนะครับ เออนี่เอาทำไมอันนี้มันไม่ยกอ่ะ เอออ๋อเราคือเราต้องยกผ่านไว้นะครับ เอาแต่อันเมื่อกี้มันก็ได้อยู่นี่หว่า คือเราต้องยกผ่านไว้อะเราลองลองดูไปเอาใหม่นะครับเอาเป็นอันแรกนะครับจะได้แบบดู balance กันหน่อยเนาะจะได้ดู balance กันนะครับผม โอเคเพราะว่ารู้สึกว่าที่สองมันจะหนักเกินนะครับตูดลอยอ่ะ เออไม่ใช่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  เออมันต้องดู balance กันหน่อยเนาะแบบให้มีแบบกระดุกกระดุกนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเอานี้ไป เอา ฉีกยกเหมือนเดิม <laughs> กลับมายกอีกแล้วเออถ้าไม่มีถ่วงคือยกเลยนะท่านผู้ชมถ้าไม่ถ่วงคือยกลอยอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้อะต้องยกต้องต้องต้องถ่วงนะครับต้องถ่วงนะครับ ไม่ถ่วงไม่ได้ครับลอยเลยครับผม เออฉันจะพาเธอลอยอะไรอย่างเงี้ยอ่า มา ช่วย ช่วย โอเค นี่ก็ เดี๋ยวผมไปเอาโรเบตมาย้ายนะครับเอาโรเบตเราต้องเอาโรเบตมาย้ายนะครับ อ่าเพราะว่าเราจะวิ่งไปสองคันนี้มันจะนานเกินไปนะครับผม เอาละโอเคตอนได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโรเบตมาย้ายก่อน เนี่ยนี่ไงโรเบต ช่วย เอาเดี๋ยวเอาหางขึ้นก่อนแล้วกันนะ อู้ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวไปย้ายก่อนแล้วกันนะ เอาพี่จะเบียดไปเบียดอะไรเขานักหนาวะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วไปทางนี้ไม่ได้ซะด้วยโอ้โห เราต้องอ้อมว่ะวนไกลเลยอ่ะไม่เป็นไร ดเออ วนไกลคือแบบนี้มันจะเหมือนกับแบบที่อีกแบบนึงอะ เหมือนกันเลยนะเพียงแค่แค่ว่าเขาปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะคล้ายๆกันแหละคล้ายๆกันคล้ายๆกัน แบบนี้มันจะเล็กกว่านะครับ อุ้ย โอเคเราต้องวนนะครับแล้วก็วนย้อนกลับไปนู่นอีก ตีตีโค้งครับ โอ้โหเอารูเบตตีโค้งอย่างนี้นะ เฮ้ยเสาไฟฟ้าไปชนอีกโอ้โห เออ ไปถึงละ ใกล้ซะเหลือเกิน มันใกล้ซะเหลือเกินนะครับผม ชวบเดสุดจวดนะครับผมจะจวด จวดกันลายจวดกันลาย เดี๋ยวหางลงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวขึ้นกันเลยนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวเราลุยกันเลย อุ้ยทำไมวันนี้มันเอียงๆอ๋อเหยียบผ่านนี่ว่า ปืดไปครับท่านผู้ชมครับมาดูว่ามันจะเหมือนนิวฮอลแลนด์หรือเปล่าเสียงเสียงอาจจะไม่แบบมัน มันมันก็ลั่นอยู่แต่มันมันอาจจะไม่เหมือนนิวฮอลแลนด์เนาะ คูโบต้าก็อาจจะเสียงอาจจะไม่เหมือนนิวฮอลแลนด์นะครับผมไป ช่วย ขึ้นไหวปะเนี่ย ไอ้ข้างหลังนี่หนักจริงนะ เฮ้ยได้อยู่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  ได้อยู่ เราต้องมีลูกตุ้มอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเมื่อวาน เมื่อวานนิวฮอลแลนด์มันยกมากกว่านี้นะแต่ว่านิวฮอลแลนด์มันมันมีน้ำหนักข้างหน้าถ่วงอยู่แล้วไง คือนิวฮอลแลนด์เขาล้อเขาล้อใหญ่นะครับ อ่านิวฮอลแลนด์เขาเขามีน้ำหนักถ่วงอยู่แล้ว เฮ้ยชนก๊อกชนก๊อกอุ้ย เออ เฮ้ยหมุน หมุนดีจังอ่ะ มันก็จะมีมันก็ยังหนักอยู่นะรู้สึกว่าตกหลุมนิ่มๆเลยนะครับ เออ โอเคโอเคไป ออกงานประมาณห้าร้อยกิโลครับผม โอเคไป ช่วย ล็อกกึม ออกงานประมาณห้าร้อยกิโลนะครับทุกผู้ชมครับไปเดินเดินทางกันเลยครับผม เติร์ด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 ไปลอยไปลอย ค่อยๆนะค่อยๆนะอุ้ยเอียงเอียงเอียงจัดเอียงจัด เอียงจัดเลยเนี่ยเอียงจัดเลย เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ เฮ้ยเออมันล็อกไม่ได้เหรอทำไมมันรู้สึกรู้สึกขยับได้อ่ะ เนาะอะไรของมันวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เอาดีนะเอาดีนะเอาดีนะพี่เอาดีนะ เอาดีเอาดีเอออะไรเอา โอ้ขึ้นนิ่มมากเลยอ่ะรู้สึกว่ารถมันนิ่มๆไงไม่รู้รถมันหนักอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลงตรงนี้เลยนะไม่ต้องอ้อมหรอกลงตรงนี้เลย หรือว่าเราเราไปลงที่เดิมเราดีวะ เออไปลงที่เดิมก็ได้ไป จะเอายังไงก็เนี่ยวะเนี่ย ลงที่เดิมกันลอยลงที่เดิมกันลอย เออนี่อันนี้คันนี้เรายังอยู่เลยนะ โอ้ไปเหยียบผักกาดเขาอีกเออผักกาดดองนะ ผักกาดสดครับผม ตรงนี้เป็นสนามหญ้านะวิ่งง่ายๆครับเนี่ยปั่นแปลงเดิมเนี่ยท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวผมลงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะปั่นปั่นแปลงเดิมนะปั่นแปลงเดิม แปลงเดิมเลย ผมว่ามันมันไม่ล็อกว่ะผมว่าไอ้ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันมันไม่ล็อกอ่ะเดี๋ยวลองถอยดูนะนั่นไงว่าแล้วมันไม่ล็อก เออ โอ้ถอยโคตรแรงอ่ะ เอาเชือกผ่านมันอยู่เลยตรงนี้วะเนี่ย เออเอาลงลงลง ดูอ่ะการลงแม่งโคตรนิ่มอ่ะ <laughs> นิ่มจัดเลยอ่ะเออ โคตรนิ่มอ่ะผมบอกเลยนิ่มจัด อ่ะ คือ เดี๋ยวผ่านเอาผ่านขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่หยิบไม่ได้ว่ะไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวมุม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 มองภายในดูก่อนนะครับ ท่านผู้ชม มุมมองภายในสักหน่อยเนาะ อืม แฟบถอยเลยถอยเลยถอยเลยอู้ทางลงมันก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ได้อยู่นะครับ โอเค นิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มนวลนวล โอ้ยลมมันลงนิ่มมากเลยอ่ะนิ่มจัดเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเวลาลงเวลาอะไรเงี้ยคือมันมันไม่ได้แบบโยนปึ้งลงไปเลยนะมันแวบลงนะครับ เพราะมันมีน้ำหนักถ่วงข้างหลังอะ ดู <laughs> ไม่ยกลงยกล้อกันเลยอ่ะเออ ซูมซูมซูมคันนี้หน่อยซูมคันนี้หน่อยอ่าตืดเนี่ย เดี๋ยว เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ขับคันหนึ่ง เอาคันนี้หลบก่อน เฮ้ยตรงนี้ก็เป็นหลุมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาผ่านหลบก่อนอ่ะพี่พี่จัดเลยพี่ไป พี่จัดเลยพี่ จัดต่อนี่ฮอลแลนด์เลยพี่อ่าพันที่พันที่สามสิบนะท่านผู้ชม นี่มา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  จัดต่อเลยพี่จัดต่อเลย อ้าวผมให้ เอ ไอ เลยนะจัดเลยเจ๊จัดเลย เออจัดเลยจัดเลย จัดเลยเจ๊จัดเลยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออไปเลยไปเลย โอ้โหเจ๊เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหนของมึงมันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันมึนอะไรของมันเนี่ยฮะมึงเห็นรอยเข้าไปไหมเนี่ยเจ๊เอ้ยอะไรของเจ๊มาเนี่ย ฮะโอ้โห เจ๊เจ๊ไม่เห็นรอยเข้าไปเหรอเนี่ยเจ๊โอ้โห เอาตำกันอีกอ่ะ <laughs> ชนกันอีก โอ้มันเลี้ยวยากมากนะท่านผู้ชม <laughs> เลี้ยวยากค่อนข้างที่ที่จะยากเลยนะครับ ดูอ่ะคือแบบหัก ถ้ามันล้อมันแตะพื้นนี่หักเลี้ยวนี่มันปื๊ดไปเลยนะเพราะว่าข้างหลังมันหนักมากนะครับ นะ เจ๊เอาตรงๆนะเจ๊นะใช่เจ๊ปะเนี่ย เอาตรงนะเจ๊นะเห็นรอยเขาปะเนี่ยเอ้ยทำไมข้างหลังมันยกเลยวะ เออนี่เจ๊ไปตรงแล้วเว้ย ไป เดี๋ยวทีตาเราแล้วทีนี้ เจ๊ไปตรงเลยว่ะท่านผู้ชม ช่วย โอเคมาเลยตามก้นกันไปเลย ตามตูดกันไปเลย ปั่นนากันแบบชิวๆเลยนะผม เฮ้ยโอ้โหอันนี้ช้ามากนะว่ารู้สึกว่าตูดมันจะลอยเนาะท่านผู้ชม เอา อ๋อเจ๊ได้อยู่นะเจ๊นะ ชิวๆนะเจ๊นะ ไปเลยนะเจ๊นะ นี่ทำไมเขาให้ผู้หญิงมาขับรถวะ ผู้หญิงก็ขับรถได้อะ เออเกมนี้มีผู้หญิงอ่าจ้างผู้หญิงมาด้วยนะครับเอ้ยไปดิ เออนั่นแหละ เจ๊จะติดนะเจ๊นะไม่ดีนะเจ๊นะ หลุมค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน เออหลุมเก่าหลุมเก่านะครับผม อ่า น้ำมันใสมากนะครับ คือความเป็นจริงอ่ะเรามองไม่เห็นหรอกเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับแต่นี่ในเกมน้ำมันใสมากนะครับผมนะน้ำมันใสเจ้าเลยนะครับผม เดี๋ยวเราให้เจ๊หลบเจ๊ก่อนเว้ย หลบเจ๊ก่อนหลบเจ๊ก่อน เอาสักสิบหกนาทีแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เอาสักไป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 สักรอบนึง เออ เอาเจ๊ผมไถมาแล้วนะเจ๊ตรงนั้นน่ะ เอาเจ๊ไปอย่างนั้นเลยเหรอเจ๊เอามามาไปอย่างนั้นผมก็ไปด้วยเอามา เจ๊อ้าวเอาเจ๊ขึ้นแล้วเว้ย ผมไถไปแล้วนะผมปั่นมาแล้วนะเมื่อกี้นะเจ๊ ทำไมเจ๊ทำแบบนั้นน่ะ เอ๊ะครับลุยกันเลยครับผม เจ๊แม่งเดินตัวเปล่าไปเลยว่ะท่านผู้ชม เจ๊มึนอะไรวะเนี่ยเจ๊ เอาบัวภายในหน่อยนะครับนี่ เจ็ดนะครับผมหก ไปตรงนี้ติดว่ะท่านผู้ชม ถ้าติดเราต้องยกผ่านไอ้ยกไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับตัวปั่นขึ้นนะครับ อ๋อเจ๊อ๋อ เจ๊ไปอ๋อเจ๊ไปปั่นตรงนู้นเหรอ โอเคโอเคโอเคได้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  อ่าโอเคครับผมเดี๋ยว part นี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ อาจจะได้นิดนึงนะครับผมเนี่ย ว่าไงเจ๊ว่าไงว่าไง เฮ้ยเจ๊ปั่นมาดีกว่าวะ เอาดีๆนะเจ๊เราดีๆเด้อโอ้ไปล้อยกอย่างเดียวเลยอะเอาดีนะเจ๊นะ เอาเลยเจ๊จอดทำไมอ่ะ โอ้ โอเคครับผมนะเจ๊จอดทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวโอ้โห เพลินๆไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับคูโบต้านะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวลองคูโบต้าที่มันไม่ใช่ตู้แอร์ลองมาทำดูไหม น่าจะแบบ น่าจะลั่นหน้าดูอะเนาะ เจอ part หน้าครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ